ข้าวเหนียวนาปัง อายุหนึ่งร้อยสิบวันค่ะ ซี พี สามสิบห้า ค่ะ สำหรับ ซี พี สามสิบห้า ค่ะ เป็นข้าวเหนียวนาปังที่สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีนะคะ มีอายุสั้นเพียงหนึ่งร้อยสิบวันนะคะ ปกติแล้วค่ะ ข้าวเหนียวนาปังนะคะ จะมีอายุประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมื้อถึงหนึ่งร้อยสามสิบมื้อเนาะค่ะ แต่ข้าวเหนียว ซี พี สามสิบห้า นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดจะมีอายุเพียงหนึ่งร้อยสิบวันค่ะ ซี พี สามสิบห้า เพิ่นสิมีความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ เพิ่นบ่หักล้มเนาะค่ะ เป็นข้าวเหนียวเปลือกเมล็ดสีขาวค่ะ สำหรับแฮปปี้การเกษตรค่ะ กะมีข้าวหลายๆสายพันธุ์มานำเสนอมาบอกเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเรื่อยๆเนาะค่ะ ฝากติดตามรับชมแหน่เด้อค่ะ สำหรับแฮปปี้การเกษตรสาขาสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ